DC หรือเปล่า
ใช่ครับใช่
คือคนชื่อสตอมกู้เงินพี่ไปยี่สิบล้านอ่ะจ่ายมางวดเดียวอยู่เลยอ่ะ
คือผมคือผมอยู่กันแค่สามสี่คนเองอะพี่
แต่ในเลยชื่อมีสิบเก้านะ
มันไม่เล่นกันเลยพี่มีแล้วมีแต่เหลือนะพี่
เมื่อวานนี้ฟาร์มเสร็จตอนไหนอะอย่างละพันอะ
ก็ประมาณเที่ยงคืน
ตีสองอะ
โหตั้งแต่ห้าโมงอะ
บางคนก็ตีสองใช่ค่ะ
มึงไม่เอาบ้างอะน้องเกิดเลยนะแก๊ง
เอาเลยพี่
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
เฮ้ยกูสงสารกูหลานกูจัดเลยเนี่ยตอนเนี้ย ดีแซมายังฮัลโหลอันนี้แก๊งดี
สี่คนครับ
ดีแซหรือเปล่า
ต่อคุยต่อเลย
ดีดี DC หรือเปล่า
ใช่ครับใช่
คือคนชื่อสตอมกู้เงินพี่ไปยี่สิบล้านอ่ะจ่ายมางวดเดียวอยู่เลยอ่ะ
คือผมผมขอต่อของพี่คนนี้นะคือผมคือผมอยู่กันแค่สามสี่คนเองอะพี่
แต่ในเลยชื่อมีสิบเก้านะ
มันไม่เล่นกันเลยพี่มีแล้วมีแต่เหลือนะพี่
มันเป็นรายชื่อเก่าจากที่เขาทำไว้ครั้งที่แล้วครับผมเป็นสมทบ
ใช่ครับ
แล้วรับผิดชอบได้ยังไงบ้างอ่ะเอางี้พี่ลดให้สิบล้านนะเดี๋ยวสิบล้านพี่เจ็บเอง
ไม่ไม่คือสิบได้พี่เดี๋ยวผมผมขอเวลาสองเดือนพี่ผมได้จริง
โอ้สองเดือนนานไปว่ะน้องเดือนหนึ่งได้ไหม
ๆผมอยู่กันแค่สามสี่คนอะถ้าถ้าวันละแสนผมฟาร์มกันได้พี่สองเดือนอะ
ครับ
ผมคืนให้ได้พี่
เอางี้ ส่งพี่ทุกวันวันละสามแสน
อ่าได้ได้ครับสี่สี่สี่เลยก็ได้พี่
ได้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 เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคุยกับสภาให้แล้วก็เองก็คัดคนออกก็ได้นะถ้าคนมันไม่เข้ามาเองก็ทำใหม่
โอเคครับ เนี่ยผมกำลังคัดพี่ผมทำใหม่หมดเลยพี่แบบแก๊งแม่งระบบรวนหมดเลยพี่
ได้ได้ขอขอเบอร์เราหน่อยดิ
เหนื่อยแบบ เอ่อที่ผมทักไปเลยพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซิมสันครับซิมก็ได้พี่
พี่เบอร์อะไรครับ
โอเคงั้นพี่ไม่เอาดอกแล้วนะงั้นถ้าจ่ายทุกวันนะย้ำนะถ้าจ่ายทุกวัน
ได้ ได้นะครับพี่
วันละสี่แสนไม่เอาดอก
ได้ครับได้
จ่ายทุกสามทุ่มโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคครับ
ผมขอ
ไม่เลยนะ
เบอร์พี่ไว้หน่อยครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ไม่เลยเวลานะขอไม่เลยนะ
ได้ครับ
โอเควันละสี่แสนถูกไหม
ถูกครับถูก
อืมโอเคครับโอเค
ขอขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับได้ไม่งั้นไม่เอาดอก
ขอบคุณ ครับ
ผมครับ
ครับครับงั้นพรุ่งนี้มาส่งด้วยนะสามทุ่ม
ได้ครับ
ได้ครับ ที่ไหนครับพี่เดี๋ยวเรา
ขอทักข้อความพี่มาเลยครับ
โอเคครับโอเค
เฟี้ยวอยู่นะพี่ แบบที่พี่ลดให้สิบล้านเขาไม่เอาจะจ่ายยี่สิบเท่าเดิมแล้วแม่ง
ผมบอกว่าเดี๋ยวจ่ายไม่ไหวเดี๋ยวค่อยโดนใบไปแล้วกันครับ
เออแต่ไม่ไหวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอีกสองคน
ห่วยตอนแรกกูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของมันวะเย็ดแม่ไปมาปุ๊บเขาบอกว่ามันไปไปยืมคนที่ชื่อไอ้นี่อีกที่มันซื้อรถแลมโบเองไปอ่ะ
โอ้โหไปยืมซ่ามาอีกเหรอ
พี่ปื๊ดอ่ะไปซื้อรถต่อแก๊งมันมายี่สิบล้านอ่ะวิชั่นอ่ะสรุปเสียเงินฟรีอีกวิชั่นก็ไปบิดเขามาอีก
โอ้โห
ห่วย
โอ้แม่งเอาหมดเลยนี่หว่ามันได้ไปครึ่งแสนอะ
แล้วคนดูบอกว่าที่มันบิดพี่ไปอ่ะมันเอาเงินเงินเอาไปขายเงินนอก แล้วก็เอาไปกินมันแบบตีน้อย <laughs> สองหมื่น
โอ้
โอ้มันขายขนาดมันเอาไปขนาดนั้นมันไม่กินแค่ตีน้อยหรอกมั้ง
อีอ่ะ เออ ให้ไปกินนู่นนะพี่คอปเปอร์อะ หัวเป็นพันอะ
เว้ยเฮีย วันที่เจ็ดที่แปดนะหมึก ทำตัวให้บ้างนะเจ็ดแปด
ไอเจ็ดแปดใช่ไหมพี่ได้ครับได้ครับเขื่อมาปะเนี่ย
ใช่ใช่
เขือ
กลับไปไหม
ไปไหนพี่
กรุงเทพ
ได้
วันที่เจ็ดที่แปดได้ครับพี่ได้ครับ กินเหล้าเมายาสูบบุหรี่
ผมไปไม่ได้นี่หว่าผมต้องไปส่งน้องไปขึ้นเครื่อง
<laughs>
อื
โอ
ม้
น้องไหน
น้องสาวผมเนี่ยไปเรียน
อ๋อนึกว่าน้องสาวอยู่บนหลัง
ไม่ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็อยากดู
<laughs>
หลอกเล่นครับหลอกเล่นครับ
ไปนัดกันอีกทีก็ได้พี่ต่อจะเจอกันที่ไหนยังไงหรือว่า ยังไงดีพี่ พี่คิดไปบ้างยัง
เดี๋ยวพี่โทรหาหาหน้างาน
อ่ะได้ครับ ได้พี่ได้ได้เดี๋ยวผมเตรียมตัวให้พร้อมไหม
แล้วให้เอาพี่เอาหลานไปไหม
เอามาดิพี่เอามาดิเอามาดิ
หลานหลุยเนี่ยหลานหลุยเนี่ยหลานหลุยเนี่ย
อ๋อเอามาดิพี่โอ้ต้องก็ต้องมาอยู่แล้วเนี่ยคิดถึงอยู่แล้ว
มันเข้าได้ไหมล่ะ ฮะ
เดี๋ยวผมอยู่กับเพื่อน
ถ้าถ้าที่กรุงเทพอะไม่ได้ถ้า รังสิตยังพอได้อยู่ กรุงเทพเคร่งมาก มากๆจริง
พี่มาลีรู้ไหมครับ กุญเจภาษาอังกฤษคือ
ดูพี่หมึกเซียน
ๆสมมุติต่อให้เกิด
อะไรคือคี
นะพี่ดูพี่หมึกเซียนนะ
ต่อต่อต่อให้เกิดปีนี้แต่ว่า
ครับ คีมาลวยควยมาลี
ไม่รู้จักครับ
แบบวันเกิดยังไม่ถึงอะเขาก็ไม่ให้เข้าแต่ถ้าเกิดรังสิตอะพอได้อยู่พี่
เนี่ยหลานพี่เนี่ยพี่งอมแทนหลานเนี่ยไอ้ที่มันส่งมันส่งหนักจริงๆเว้ยอยากถามคนในติมว่ะแต่ไม่กล้าถามมันเก่งเป็นแก๊ง
ทำไมอะ ผมว่าผมว่าถามได้นะผมว่าเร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 าไปพูดในเชิงที่ให้คำปรึกษามันมันพูดได้นะพี่มันไม่ใช่ว่าเราไปยุ่งกับระบบแก๊งเขาแต่ว่า เราก็เราก็พูดได้พี่ก็อ่ะถ้าพูดตรงพี่ก็ทำแก๊งประสบความสำเร็จมามันก็ คุยกันได้อะ แค่แบบเราอยากไปพูดคุยกับเขาเฉยๆอะมันพูดได้นะจริงๆหลุยส์สืบพันธ์
อืม
อี พี สามมึงไป อี พี สองกับใครอะ
อะไรพี่
ฮะ
ไม่มีหรอกนะเปล่ามั่ว
มันจัดอะเล่นอะเล่นไปไอ้หลุยพรุ่งนี้อยากซ้อมอีกอะโคตรสนุกเลย อยากไปซ้อมจัดเลยนะให้หลุยอะดูจากทรงแล้วอะ
เฮ้ยปล่อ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 ยหน่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย
เออเนี่ยพี่คนในแก๊งเขาก็อยู่เนี่ยพี่คุณกัปตันครับ พี่พี่ตอยเขาอยากคุยเขาอยากคุยกับคุยไอติมอ่ะ
ไม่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 
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวถามหลานก่อน
เรื่องอะไรอะคะ
คุยกับหลาน
เปย์หลานซักหนึ่งร้อยเมตรจะเป็นไรไป
ทั่วไปทั่วไปครับอยากอยากหมายถึงว่าอยากคุยด้วยเฉยๆอ่ะ
ไปหลานสักร้อยเอ็มพ่อมึงอะเอาเอ็มไหนมา ไม่เพราะว่าล่าสุดอะเห็นพี่อะไปส่งกล่องให้หลานประมาณ ยี่สิบแพ็คไงเอาเหล็กกับทองให้แล้วงง
อ๋อ
อืม
ว่าว่ามี story หรอทำไมอะแบบมันมันใช้เยอะขนาดนั้น
เหล็กกับทองยี่สิบแพ็ค
พี่ตอนลิเวอร์พูลโดนนำหนึ่งศูนย์
ไม่ได้แทง
นี่ไงดิสนี่มาแล้ว
สวัสดีครับหนูมาแล้ว
เป็นไงบ้างฟาร์มเป็นไงบ้างเมื่อวาน
เมื่อวานฟาร์มกระท่อมกัญชาครับวันนี้ฟาร์มไหม
อืม
พอฟาร์มเสร็จแล้ว
ใช้อย่างละกี่กล่องอะ ไม้อะ
ไม้
ต่อคนอะ
อืมสี่สิบกล่องค่ะต่อคน
สี่สิบกล่องสี่พันเหรอ
ใช่ค่ะหนูต้องฟาร์มทั้งหมด
สี่สี่ สี่พันแพ็คกันนะ
ใช่ค่ะ
ต่อคนใช่ไหม
ใช่ค่ะต่อคน
แล้วมีครบหรือยังครับ
โอ้โห
ไม่ครบค่ะหนูเพิ่งมาทำอ่ะ
สี่สี่พันเหรอ
อื้อ มึงมึงเคยส่งอย่างนี้บ้างไหมน้องต่อคนอะ
ไม่เคยพี่ไม่เคย
ทำไมมันมันเอาอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้หนักจริงๆนะ อันนี้คือเอาไว้ทำ
หนูเลยไม่หนูเลยไม่มีเวลามาเล่นด้วยไงหนูต้องฟาร์ม
อืม
มันเท่ากับกี่บาทอะ ยี่สิบแพ็คอะ
ถ้า
ไม่
ยี่สิบแพ็คก็ประมาณเกือบสามแสนน่ะ
สัปดาห์ที่แล้วส่งอะไรบ้างบอกปูใหม่หน่อย
เอาดีๆส่งส่งเงินวันละสามแสนเลยเหรอ
ไม่ใช่
เกือบเกือบไม่ถึงไม่ถึงครับแค่แบบว่าตีเป็นมูลค่าถ้าซื้อเอาอะ
เขา เขาเป็น ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งเขืออย่าเพิ่งเบรกแป๊บนึงอาอาทิตย์ที่แล้วที่ปู่ให้มีอะไรบ้าง
เออเหล็กทอง
อย่างเท่าไหร่
ของทำ โอ้โห ยี่สิบกว่ามั้งคะ
ไม่จำได้ว่าทองทองให้เป็นเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ยี่กี่แพ็คอ่ะ
แป๊บนึงนะปู่หนูหนูดูให้มันหนูมีรูปอยู่ นี่ครับอาทิตย์ที่แล้วที่ปู่ให้ก็คือเหล็กสองพันห้าทองพันแปด
อ่า
แคป A แคป B ปุ่มอันนี้ขอปุ่มไปจบเองปะจำได้แล้วก็เงินแดงสามสามแสนห้าค่ะใช่
ให้แค่ทองกับเหล็ก อืม แล้วก็สัปดาห์นี้ก็ต้องส่งกระท่อมอย่างละพันกะกัญชาอย่างละพัน
เออเฉพาะเมื่อวานค่ะกระท่อมกัญชาอย่างละพันอ้าวอันนี้ก็พี่กัปตันนี่พี่จำไม่ได้เหรอ
จำจำได้ครับ
พี่จำได้แต่รอให้ดิสนีย์พูดก่อนไง
มันอย่างละพันนี่เอาไปทำอะไรอะขายเงินแดงเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่เมื่ออาทิตย์ก่อนนะดิสนีย์ไปขอมาตอนไหน เขาให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ เขาให้หา
ไม่อันนี้มันสัปดาห์ใหม่แล้ว
หากล่องกับเอดีไปส่ง
สัปดาห์
อัน
อัน
ใหม่แล้ว
นี้สัปดาห์ใหม่สัปดาห์ใหม่
อันนี้มันสัปดาห์ใหม่
เขาให้ส่งอะไรบ้าง
ก็
เหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยมาเอาของปู่ไปส่งก็ได้นะ
ก็สัปดาห์ใหม่ไม่เอาค่ะไม่เอาเดี๋ยวไปทำเอง
โอ้โหเห็นแล้วเปื่อยครับ
สัปดาห์ใหม่ก็ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดส่งไม้สี่สิบกล่อง
อ๋อยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปด
ก็คือวันนี้ตอนเย็นต้องส่งไม้สี่สิบกล่อง
โอ้โหเห็น
ใช่
เห็นเขามีไซเอ็มดีทำบ้างดิ
โหมัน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 ไม่ใช่ขนาดนั้นหลุย อันอันนี้เอาเอาไม้ไปทำอะไรเหรอครับถามได้ไหม
น่าจะเป็นช่วงแบบว่าเอาไป ดันอาวุธกันแล้วพวกกล่องเตรียมอาวุธอะค่ะ
อ๋อทำกล่องอาวุธเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งจะเป็นคนดันอาวุธให้เหรอครับใช่ไหม
อันนี้ อันนี้แบบว่า
แก๊งดันอาวุธให้ไหม
หนูอันนี้หนูไม่ชัวร์แต่ว่า มันเหมือนหนูไม่ชัวร์ว่าดันให้ไหมหรือว่าช่วยเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าที่เราทำเหมือนแบบเป็นทรัพยากรแก๊งด้วย
อ๋อเขาไม่ได้บอก อ๋อทรัพยากร
ใช่เพราะว่าตอนที่มีตีเหมือนพวกหนูแบบว่าทั้งติดลบเป็นหนี้ด้วยแล้วก็เริ่มจากศูนย์นะ
อ๋อ
เริ่มจากติดลบดีกว่า
อันนี้อาทิตย์ละสามแสนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
ต่อวันอะ
มัน
ถ้าดูแล้วอะ
มันตกวันกี่บาทอะ
แต่แต่มันแต่มันเยอะจริงนะกล่องกล่องไม้ต่อคนต่อแพ็คมันมันสี่พันเลยอะมันมันเยอะมากเลย
คุยอะไรกันอยู่อ่ะ
อืม ไม่รู้ว่ะแบบ
ก็อย่าลืมปิดเสียงโกโปรนะเบา
ความ ไม่แต่แต่ว่ามันแล้วแต่ความคิดแต่ละคนละแก๊งเนาะไม่มันไม่เหมือนกัน เราเข้าใจอยู่ว่าเอาไว้เตรียมแต่ว่าถามว่ามันหนักไหมมัน มันหนักมากเลยน่ะ ไม่ส่งเป็นเงินแก๊งเอาเหรอ
ไอ้วาวเปิดเปิดเปิดได้แล้วเพื่อนเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ดินี่ไม่ลองเสนออ่ะคุณกัปตันไม่ลองไปเสนอแบบถามไอติมว่าส่งเป็นเงินแก๊งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปรับเอา
มันบางบางอย่างอะค่ะมันหารับยากมากเลยคุณ
ใช่
โอ้ แล้วเหนื่อยไหมอ่ะ เมื่อวานนี้ฟาร์มเสร็จตอนไหนอ่ะอย่างละพันอ่ะ
ก็ประมาณเที่ยงคืนประมาณนี้
ตีสองอะ
โอ้โหตั้งแต่ห้าโมงอ่ะ
เออบางคนก็ตีสองใช่ค่ะ
มึงไม่เอาบ้างอ่ะน้องเกิดเลยนะแก๊ง
เอาเลยพี่
เพราะว่ามันพาฟาร์มชิ้นละอันเอ้ยทีละอัน
แต่แต่ทุกวันเนี้ยพี่รู้ไหมว่าแก๊งผมแบบว่าคนเต็มรอทุกวันเลย ต่ออย่างเนี้ยพี่คอยดู
โอเค
ผมผมทำมีพี่ทำอะไรมาใหม่
มีคนเดียว
ไอ้เหี้ยแบบ
ขอบขอบคุณนะเขือ
จริงจริงจริงนะมัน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 เยอะมันเยอะมากเลยอ่ะ
มันเยอะมากมันเยอะมากเอาเอาง่ายๆ ต่อต่อให้ไม่ได้คุยในประเทศผมก็มั่นใจว่าไม่ไม่มีใครทำขนาดเนี้ยขนาดแก๊งใหญ่ๆในเมืองยังไม่ไม่ส่งกันหนักขนาดนี้เลย
ใช่ใช่ใช่สี่พันคนอ่ะสี่สี่สี่พันอันสี่พันคูณสามสิบไปดิอ่ะแก๊งสามสิบสล็อตถูกไหมอ่ะอ่ะเอาตีขั้นต่ำเลยยี่สิบห้า เอาสี่พันคูณยี่สิบห้าดูดิมันจะเป็นไม้เท่าไหร่อ่ะ
ให้มันลำบากคือคูณสามสิบเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว คูณยี่ห้าลำบาก
ขั้นต่ำไงอ่ะสามสิบก็ได้อ่ะหมึกลองตีดิสามสิบคนเป็นเท่าไหร่อ่ะ
สี่สี่สามสิบสองไงพี่ก็เท่าไหร่อ่ะ
มันเหมือนต้องรีบบูตเพราะว่าเราแบบว่าไม่มีอาวุธ
คนละสี่พันก็แสนสองอ่ะ
tier สองแล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเปิดเราตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็แบบต่างคนก็ต่างแบบรีบ
แก๊งไหนจะมาเปิดคุณ
boost กันอะ
อุ้ย แทบอ้วกอ่ะจริงๆนะตั้งแต่ไม่ได้ว่านะตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจออย่างเงี้ยแบบแข็งจริงอ่ะแบบ
เออ ตรงนี้ตรงนี้
ส่งบ้าจัดเลยอ่ะ
เออแก๊งนี้ ฟาร์มหนัก ฟาร์มบ้าจริง แต่ว่า มันเห็นผลไวอะคน get ไหม
อืม
เห็นผลไวแบบไวไวมากมันแบบเตรียมตัวไว้ดีกว่าไง
มันก็เยอะเกิน
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย